ที่จอดรถไม่มีเป็นลานนะครับก็จอดเอาหน้าโรงแรม แล้วก็ฝั่งตรงข้ามอย่างนั้นอะที่ผมจอด นะครับ ก็อยู่ในเมืองเลย ห่างจากวัดมหาธาตุ2 กิโล มีมุมถ่ายรูปนะ เก๋ๆนะ โรงแรมใหม่ๆดูสะอาด น่าพักใช่ละราคาไม่แรง ibis Boutique ใช่ป่ะ โอ้500 บาทนะครับ ใช้ได้เลย นี่ เตียงใหญ่ แถมมีโซฟา นี่ถ้าลูกมาด้วยก็ นอนนี่ได้ <laughs> เออ นะดีนะมีโต๊ะเครื่องแป้ง มีน้ำมีอะไรก็เหมือนเดิมเดี๋ยวพาไปดูอันนี้ดีกว่า ไปดูห้องน้ำโอ้โหที่ตากไอ้ไม่ที่ตากเขาเรียกที่แขวนเสื้อใหญ่ใหญ่มาก ใครจะขนมาเยอะขนาดนี้ ตู้เก็บของมาดูห้องน้ำ เอาใหญ่เหมือนกันนะครับมีอาบน้ำอุ่นอะไรปกติแต่สวยดิทำมันเป็นใหม่หรือว่ายังไงอะหรือว่ามัน ใช้ได้นะโอเคเลยแหละกับราคานี้หายากนะ ไม่ค่อยเจอแล้วราคานี้ ห้องใหญ่กว้างไม่อึดอัด ดีเลยล่ะ ใครมานครก็เนาะลองดูเป็นตัวเลือกอันนี้เราจองผ่านอะไรถึงได้เหลือ500
ของโครงการเที่ยวด้วยกัน
อ๋อโครงการเที่ยวด้วยกันคือรัฐบาลออกให้ 40%
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงเหรอเออแต่โอเคนะเนี่ยใช้ได้เลย อันนี้พามา รีวิวอาหารเช้าของโรงแรมนะครับ ก็มีไข่ดาว ข่าไก่ แกงเหลือง แล้วก็มีพวกขนมปังตรงด้านนู้นนะครับ นี่ข้าวต้ม นี่เป็นข้าวต้มนี่ข้าวต้มอยู่นี่แล้วก็สวย อันนั้นเขาเป็นข้าวสวย เก๊กฮวยน้ำส้ม อันนี้ขนมหวานนะครับ นี่ของฝึก ของเด็กๆก็ผมลงมาสายแล้วนะ9 โมงละ